อ่ะอีกหนึ่งบทบาทค่ะการเป็นพิธีกร
ครับ นั่นน่ะดิฮะ ผมก็งงตอนแรกพี่แป๊บชวนผมมา เพราะว่าผมก็รู้จักกับน้องๆ Idol Paradise ตั้งแต่ตอนยุค Idol Paradise จนมาเป็น Celeste นะฮะ ก็นั่นแหละก็ถือเป็นโอกาสน่าลองเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนแรกช่วงนี้โควิดอะเนาะก็ไม่คิดว่าจะได้จัดในฮอลล์ใหญ่ขนาดนี้ คนเยอะขนาดนี้ตื่นตื่นเต้นมากครับ พอพอได้ไหมพอได้อยู่เนาะ
พอได้พอได้
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับเอ่ออาชีพหลักนักแสดงนะครับผม แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จ้างได้ครับ
เป็นไงคะเตรียมตัวนานไหมคะพูดผิดพูดถูก
นะคือรู้จักน้องๆอยู่แล้ว แต่ว่าพวกสคริปต์อะไรอย่างนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่ฮะ อืม
ชอบไหมด้านนี้
ชอบนะ ชอบไหมก็ชอบแหละ แต่ว่าเราว่าเราคงใหม่มากๆนะฮะ ก็ตื่นเต้นวันนี้ตื่น เห็นน้องๆเดบิวต์ตื่นเต้นแค่ไหนผมก็ตื่นเต้นขนาดนั้นนะฮะ เดบิวต์เหมือนกัน
น้องๆสวยๆเนาะน่ารักน่ารักเนาะ
น่ารักอะดีฮะแต่โอ้โห ผมดูแล้ว แก่สุดเพิ่งจะสิบเก้าเด็กกว่าผมสี่ห้าปีก็ดีแล้วฮะ น้องเด็กมาก น่ารักครับเก่งก็ฝาก T-Pop อนาคตไทยอีกหนึ่งวงด้วยครับผม
ถ้าหนักแบบถ้ามีโอกาสอีกจะได้ทำอีกแบบเป็นพิธีกรอย่างนี้
ครับผมได้เลยฮะยินยินดีครับผมเออจ้างจ้างได้นะครับผม <laughs> ถ้ามีโอกาสได้อีกก็ดีครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกขอเวลาฝึกหน่อยแล้วกันน่าน่าจะได้ครับ
เหมือนเหมือนแบบตอนนี้เรายังไม่ถนัดด้านนี้เนาะหรือยัง
ก็ถามว่าถนัดไหมก็จริง ๆ ก็มีประสบการณ์บ้าง แต่ว่า on stage สดๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่เคยอะไรส่วนใหญ่ก็แบบรายการนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าแบบอีเวนต์เลย on stage เลยก็ครั้งแรกครับผม
เวทีใหญ่ด้วย
ใหญ่มาก ตื่นเต้น
อ่ะพูดถึงละครตอนนี้ค่ะ
ครับ ก็เพชรฆาตจันเจ้านะฮะ คืนนี้สัมภาษณ์ผมเสร็จก็กลับไปดูด้วยนะครับผมสองทุ่มยี่สิบนะครับ ก็เรตติ้งโอเคนะสองปลายๆนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะแบบชื่นชอบ แล้วก็ให้การตอบรับที่ดีนะครับผมก็มีนว่ามินดีใจนะ เพราะมันเป็นละครเรื่องแรกเราได้เรตติ้งขนาดนั้น แล้วก็มีคำชื่นชมขนาดนั้นทั้งแบบแฟนๆมีนหรือผู้ใหญ่ในช่องอะไรเงี้ยฮะก็ดีดีใจครับหวังว่าเรื่องต่อๆไปจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยครับรวมถึงพัฒนาการในการแสดงของมีนด้วย
ฉากถอดเสื้อไปหรือยังเอ่ย
<laughs> ดูมาตั้งแปดเก้าตอนถามฉากถอดเสื้อ <laughs> ว้ายไม่ใครเนี่ย ขอโทษนะขอโทษนะได้ใช่ไหมฮะ ได้อยู่นะ โอเคฮะ
เขินเขินไหมเขินเขินไหม
เขินครับ คือผมไม่แน่ใจเลยนะ ทุกเรื่องที่ผมเล่นมาผมย้อนไปแล้ว ถ้าเรื่องไหนเป็นตัวหลักเนี่ย มีฉากถอดเสื้อแทบทุกเรื่องเลย ก็หรือเรามาทางนี้แล้ววะ เอาละเวทีนี้ก่อนเลย <laughs> ก็เป็นเอ่อนั่นแหละครับ เป็นความต้องการของผู้กำกับนะครับ ก็ใช้เวลาฟิตหุ่นนิดหน่อย
พอเราได้เห็นแล้วเป็นมันรู้สึกยังไงคะแบบโอเคยังกับ
หุ่นนะ
หุ่นเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆ ตอนแรกสมัยเด็กๆ ก็คิดว่าก็เริ่มได้แล้ว แต่พอไปอยู่ในช่องเงี้ยเจอพี่ๆเขาก็บึกกว่าเราใหญ่กว่าเราเยอะ อันอันนี้เมาส์นอกเรื่องนิดนึง ล่าสุดผมถ่ายกับพี่เคนพี่หน่อยพี่แอนเนาะซุปตาห้าศูนย์ผมก็อยากเพิ่มน้ำหนัก ไปปรึกษาเทรนเนอร์คำนวณอาหารโภชนาการ จ้างคนมาคำนวณโภชนาการ กินใช้กะว่าใช้เวลาสองเดือน กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ผมเดินไปกินข้าวกลางวันกับพี่แอน พี่หน่อย พี่หน่อยก็มีนเนี่ยพี่อันนี้พี่ไม่ได้ว่านะ แต่เพิ่มน้ำหนักก็ดีตัวใหญ่ก็ดีแหละ แต่หน้าเริ่มออกแล้วลูก <laughs> คือก็แล้วแต่มีนจะเลือกเลยนะ อยากแบบตัวใหญ่แต่ว่าหน้ามันก็จะแบบใหญ่ตามอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่
สรุปคือยังไงคืออยากให้ผอมลงหรือว่าอยากให้ตัว
ก็ตอนนี้ก็หยุดการเพิ่มน้ำหนักแต่เพียงเท่านี้ฮะ แล้วก็ตอนทุกวันนี้ก็วิ่งวันละชั่วโมงนะครับ เพื่อให้หน้ากลับมาเรียวเหมือนเดิมครับผม
ถือว่าไม่ได้โดนใบสั่งใช่ไหม
ไม่ได้โดนใบสั่งครับ เป็นเออเป็น choice ครับผม แล้วก็สุดท้ายพี่เคนก็มากระซิบครับ พี่เคนก็บอกว่าจริง ๆอ่ะไม่ใช่พี่หน่อยนะ เป็นพี่แอน พี่แอนอ่ะเขามาบอกว่าเนี่ยมีนเนี่ยหน้าเริ่มกลมแล้วอะไรเงี้ย เป็นความหวังดีจากพี่ๆที่ส่งมาครับผม อุ้ยผมผมเมาส์นี่จะไปออกข่าววะเนี่ย
เราไม่นอย
เออพี่แอนพี่เคนพี่หน่อยครับผม เออก็เรื่องจริงแหละเนาะ
ส่วนตัวเราเราไม่นอยใช่ไหมที่แบบเขาทักมาแบบนี้
ไม่น้อยพี่เขาก็ห่วงความรู้สึกเรานะ พี่เขาแบบมีนจะน้อยไหมอะไรเงี้ยบอกอ๋อไม่ครับไม่ครับเขาเข้าใจได้จริงๆเพราะว่าเขาก็เอารูปมาดู เออมันก็มีน้ำมีนวลขึ้นอะไรเงี้ยเพิ่มมาสามโลกว่า ครับผม
แสดงว่าเราโอเคกับตอนนี้
เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะลงครับเดี๋ยวว่าจะลงอีกสักสองโลครับผมเป็นกำลังใจให้ผมวิ่งด้วยครับวิ่งทุกวันเลยครับเนี่ย
ลงในที่นี้หมายถึงว่าจะฟิตหุ่นด้วยหรือว่าจะเพื่อรักษาอาหาร
ใช่ใช่ก็ เอาเอาไขมันส่วนเกินออกอะไรแบบนี้ ช่วงนี้ก็แบบอินเรื่องอาหาร อินเรื่องการแบบ ใช้คุมอาหารเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักอะไรเงี้ย
หรือว่าจะมาทางสาย healthy
clean clean ครับ ไปวิ่งกันไหมครับ นี่
แบบเรารูปร่างอย่างนี้แล้วมีแบบ direct มาแปลกๆเรื่องยัง
direct มาแปลกๆเหรอ คือ
โชว์อย่างอื่นหน่อยอะไร
ว้าย ขนมปังก้อนที่เจ็ดเหรอ <laughs> seven pack เหรอ <laughs> ไม่ค่อยเห็นคือมีนอ่ะเป็นคนที่คือพอ Instagram เรามันแบบ มันไม่ได้แจ้งเตือนสำหรับคนที่แบบไม่ได้เป็น friend อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็อันไหนมาน่ากลัวน่ากลัวก็รีบๆข้ามอะไรเงี้ยครับ คือมันก็ก็คงมีแหละ แต่ไม่ได้เข้าไปดูเท่าไหร่ บางทีก็แบบผมเห็นแบบ request tag มาในแบบเพจแปลกๆอะไรเงี้ยเพจแบบว่าที่เขาแบบผมเข้าไปดูเพจอะไรเนี่ย โอ้โหมีกางเกงในตัวเดียวกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยฮะก็ก็ไม่ได้ไม่ได้รับ request tag อะไร
แต่เราเห็น
เห็นครับก็เข้าไปก็ดูอยู่พักหนึ่งเลยโหกางเกงในแน่นอยู่
แต่แบบยังไม่มีอะไรแปลกๆมาใช่ไหม
เออยังยังไม่เห็นแล้วกันนะยังไม่เห็น
ถ้ามีเราจะรับมือยังไงอะ เข้าไปส่องบล็อก
โอ้โห ก็ โอเคนะสำสำหรับเราก็ รูปรูปไหนเราลงก็ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยฮะแต่ว่าก็ไม่บางทีเราก็เห็นแบบบางคนแบบไม่ใช่ตัวเรานะบางคนโดนแบบแอบถ่ายหรือบางทีเป็นรูปหลุดรูปนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอันนั้นก็อย่าดีกว่าฮะไม่ไม่เห็นด้วยเนาะอืม
แต่เราก็จะมีการโชว์ถอดซุ้มถอดเสื้อลงไอจีเหมือนเดิม
ผมว่าสำหรับตัวมีนเองก็ไม่ได้บ่อยแล้วก็มันก็ความพยายามของเราของทุกคนเราคิดว่าทุกคนที่ออกกำลังกายเหมือนกันแหละส่วนใหญ่อย่างมีนเองมีนก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะโชว์หรือว่าอยากจะแบบอะไรนะก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการเก็บความทรงจำไว้ว่าเออครั้งหนึ่งเคยเล่นละครเรื่องนี้ทำแบบนี้หรือช่วงนี้แบบหุ่นดีไว้โชว์หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นอีก เราว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราแล้วก็อีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่แบบอยากจะคุมน้ำหนักอยากที่จะแบบสร้างซิกแพคด้วยนะ
เห็นมีนถ่ายแบบกับแฟนหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
เออก็ล่าสุดก็มีร่วมงานกันครับผมส่วนใหญ่ก็จะมีบ้างงานอีเวนต์หรือว่างานแบบสัมพงสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับก็จริงๆได้ร่วมงานกันเรื่อยๆฮะ
จะมีซีรีส์สักเรื่องไหมอะไรยังไง
ซีรีส์สักเรื่องเหรอ พูดได้ไหมอะ ไม่ได้ครับผมเมื่อกี้มีคนกระซิบมายังพูดไม่ได้แต่ว่ามีมีเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันในจอสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามดีกว่า
แสดงว่าจะได้เห็นคู่จิ้นคู่แรก มีนแฟนมีนแฟน
มีนแปนก็มาเรื่อยๆนะจริงๆมีนแปนก็ไม่ได้หายไปหรอกก็คุยกันอยู่เรื่อยๆนี่แหละแล้วก็มีงานแทบจะไม่ได้หายเลยจริงๆถ้านับๆแล้วก็มีงานด้วยกันอย่างน้อยๆก็แทบทุกเดือนแหละได้เจอกันอยู่ตลอดอยู่แล้วยังคีปความสัมพันธ์เดิมๆอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน
พูดคุยกันเหมือนปกติเหมือนเดิมถามไถ่น้อง
ปกตินะมีนว่าก็คุยกันปกติเลยบางทีแบบมีเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ยังเมาส์กันเหมือนเดิมถึงแบบจะไม่ค่อยเจอกันน้อยลงหรือบางทีเจอกันก็เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบธรรมดาธรรมชาติอะบางทีเราก็แบบแทบจะไม่ได้โพสต์ออกสื่อด้วยครั้งด้วยซ้ำอย่างเงี้ยบางทีเราเจอกันก็เออคุยกันผ่านไปเออเออ เขาบอกว่าทำไมมีนไม่เจอกันเลยก็ก็เพิ่งเจอกันไปนะอะไรเงี้ยแต่บางทีอาจจะแบบไม่ได้ออกสื่อสาธารณะเท่าไหร่ครับผมอืม
เดี๋ยวแฟนได้ติดตามกันเนาะมีแฟน
ได้ครับยังไงก็ น่าจะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆแหละฮะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณครับอุ้ยผมจะ